จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น เศรษฐาขอโทษ ภาพขว้างปากกา ย้ำเงินดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายงวดเดียว เศรษฐาย้ำดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายงวดเดียว ไม่มีแบ่งจ่ายแน่นอน พร้อมขอโทษ ภาพขว้างปากกา ลั่นหลังจากนี้จะระวังตัวให้มากขึ้น แจงสื่อทำเนียบสบายใจได้ ไม่รื้อรังนกกระจอก ไม่จัดระเบียบสื่อ แค่ปรับปรุงให้ดีขึ้น วันที่ 4 กันยายน ที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐา ทวีสิน นายก ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาล โดยได้บอกว่าเมื่อวานนี้ตนเข้าไปทำเนียบรัฐบาล เพื่อดูสถานที่ ดูห้องทำงาน ห้องประชุม ห้องประชุมคณะรัฐมนตรี รวมถึงห้องทำงานของรองนายกแต่ละคนเมื่อถามถึงกระแสข่าวจะปรับปรุงสถานที่ห้องปฏิบัติการหนึ่ง หรือรังนกกระจอกหนึ่ง ที่อยู่ติดกับตึกนารีสโมสร ซึ่งเป็นห้องทำงานหลังแรกของสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐากล่าวว่า ยืนยันว่าจะไม่รื้อ แต่ต้องการปรับปรุงเพื่อทำให้ดีขึ้น และสอบถามว่าสื่อมวลชนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ซึ่งทราบว่ามีอยู่ 2-3 ที่ เพื่อให้ฝ่ายบริหารเข้าถึงสื่อมวลชนได้ดีขึ้นทำให้อาจจะต้องมีการปรับรูปแบบบ้างในบางอย่าง แต่ยืนยันว่าความเป็นอยู่จะต้องดีขึ้น อย่างไรก็ตาม คงไม่ได้มีการปรับปรุงเยอะ เพราะเมื่อวานนี้ตนมีเวลาในการดูแค่ไม่กี่ชั่วโมง ต้องให้เข้าไปทำงานจริงๆก่อน เพราะลักษณะการทำงานของนายกแต่ละคนไม่เหมือนกัน เมื่อถามว่าจะมีการจัดระเบียบสื่อมวลชนใหม่หรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่า ผมไม่เคยใช้คำว่าจัดระเบียบ แต่ใช้คำว่าไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องสื่อมวลชน และยืนยันว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องดีขึ้น ไม่ใช่ไปจัดระเบียบใครทำแบบนี้เลย ซึ่งผมไม่เคยใช้คำแบบนี้เลย ไม่ทราบว่าใครเป็นคนใช้ แต่ไม่มีแน่นอน ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนสบายใจได้ เพราะดูแล้วทั้ง3ที่ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ผมจะปรับปรุงให้สบายขึ้น รวมทั้งการทำงานร่วมกับฝ่ายบริหาร เพราะการจะเข้าถึงประชาชนได้ส่วนหนึ่งต้องอาศัยสื่อมวลชน ทั้งนี้อยากให้นายก รัฐมนตรีและภาคส่วนต่างๆ มีพื้นที่ในการลงมาพูดคุยกับสื่อมวลชนได้ เมื่อถามว่าก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะมีการเดินสายพบใครอีกหรือไม่ เพื่อขอคำแนะนำประกอบนโยบาย นายเศรษฐากล่าวว่าขณะนี้มีการเขียนนโยบายเสร็จแล้ว อยู่ในขั้นตอนส่งพิมพ์ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้ง แต่ระหว่างนี้ก็มีการพูดคุยหารือกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องเมื่อถามถึงโซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกเป็นคนขี้โมโห หลังมีคลิปขว้างปากการะหว่างการหารือกับกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา นายเศรษฐากล่าวว่าผมต้องขอโทษสำหรับภาพที่ออกไปอาจจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจแต่ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่ไม่พอใจแต่เนื่องจากจักรยานยนต์รับจ้างมีหลายประเด็นที่เสนอแนะตนเกรงว่าจะจดรายละเอียดไม่ทันเพราะมีคำถามหลายประเด็นที่จะต้องตอบคำถามเพราะเป็นเรื่องของการทำงานเมื่อปากกาหมดก็ขอใหม่นายเศรษฐากล่าวต่ออีกว่าตนไม่ได้ขว้างแต่แค่วางลงตนเข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไรต่อไปนี้จะต้องมีความระมัดระวังเพราะภาพที่ออกไปไม่ได้เป็นการสะท้อนความรู้สึกของเราแต่คนที่ดูอยู่อาจจะเข้าใจผิดได้ก็ต้องกราบขอโทษและจะต้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นและต่อไปนี้ผมต้องเตรียมปากกาไว้หลายๆด้ามนายเศรษฐากล่าวเมื่อถามถึงกรณีการนัดรับประทานอาหารเที่ยงกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในวันนี้มีประเด็นอะไรหารือกันเป็นพิเศษหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีประเด็นอะไรพิเศษเพียงแค่เป็นการนัดกินข้าวกันเพื่อให้รู้จักและเข้าใจถึงสไตล์การทำงานของแต่ละคนเพราะตนก็มาจากภาคธุรกิจและมาทำงานในภาคการเมืองซึ่งอาจจะยังมีความไม่เข้าใจจึงต้องมีการพูดคุยกันให้ดีเมื่อถามถึงเรื่องงบประมาณปี 2567 ที่พิจารณาไม่ทันนั้นนายเศรษฐากล่าวว่ายังไม่ได้ลงในรายละเอียดเพราะการจัดทำงบประมาณไม่ได้ดูปัญหาแค่เรื่องล่าช้าออกไปเท่านั้นเมื่อเราอาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศแล้วเมื่อมีขีดจำกัดก็ต้องทำไปให้ได้และยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทจะจ่ายในงวดเดียวไม่มีการแบ่งจ่ายเป็นงวดอย่างไรก็ตามวันนี้จะมีการพูดคุยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทขั้นตอนในการทำงานและมีการพบปะกันหลายภาคส่วนซึ่งจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนโยบายเพราะหลายท่านก็เจอกันแค่ผิวเผิน